ยินดีต้อนรับสู่จิตหลอน เรื่องราวสุดสยองที่จะพาคุณฝันร้ายในยามเที่ยงคืน เชิญรับชม รับฟัง และขอให้โชคดี
ผมเคยเป็นคนที่ไม่เชื่อเรื่องผีเลย ไม่ว่าจะเป็นผีบ้าน ผีป่า หรือเรื่องลี้ลับอะไรทั้งนั้น ผมเชื่อแค่อย่างเดียวว่า ทุกอย่างต้องมีเหตุผลและต้องพิสูจน์ได้ จนกระทั่งผมเข้าไปในป่าแห่งนั้น และเป็นหนึ่งในไม่กี่คนที่ได้กลับออกมา ทุกอย่างเริ่มจากแชทกลุ่มเล็กๆ ที่ตั้งขึ้นเพื่อรวมตัวคนชอบสำรวจสถานที่ร้าง วันนั้นมีคนส่งพิกัดปริศนาเข้ามา เป็นจุดสีเขียวกลางผืนป่าทึบที่ไม่มีชื่อ ไม่มีถนน ไม่มีหมู่บ้านในระบบแผนที่เลย แต่กลับมีรูปถ่ายเก่าภาพหนึ่งแนบมาด้วย เป็นภาพหมู่บ้านไม้กลางป่า มีคนยืนรวมกันเต็มลาน ตรงมุมภาพมีปีพิมพ์ซีดๆระบุไว้ว่าเมื่อเกือบ สี่สิบ ปีก่อน พวกเราห้าคนตกลงไปทันทีโดยแทบไม่ลังเล ผมชื่อเบส เป็นคนเล่าเรื่อง ก้องเป็นคนขับรถ เมย์เป็นคนถ่ายวิดีโอ ตูนเป็นสายลุยป่าโดยตรง และดาว ดาวเป็นคนเดียวที่ตอนแรกไม่อยากไป เธอเงียบไปพักใหญ่ก่อนจะพิมพ์กลับมาว่า ถ้าเข้าไปแล้ว ได้ยินเสียงใครเรียก ห้ามหันกลับไปโดยเด็ดขาด ตอนนั้นเราคิดว่าเธอพูดเอาหลอนๆ ไม่มีใครเก็บมาคิดจริงจัง เราเริ่มออกเดินทางตอนบ่าย เข้าเขตป่าลึกทีละกิโลเมตร สัญญาณโทรศัพท์หายไปอย่างรวดเร็ว อากาศรอบตัวกลับเงียบผิดปกติจนรู้สึกได้ ไม่มีเสียงนก ไม่มีเสียงแมลง ไม่มีแม้แต่เสียงลมพัดผ่านยอดไม้ ความเงียบมันหนาจนเหมือนมีอะไรมากดทับอยู่ตลอดเวลา เมย์เริ่มพึมพำว่า ป่าเงียบเกินไป ป่าปกติไม่ควรเงียบแบบนี้ ผมยังพยายามปลอบทุกคนว่าอาจเป็นเพราะฤดูกาล แต่ลึกๆในอก ผมเองก็เริ่มรู้สึกอึดอัดโดยไม่รู้สาเหตุ จนกระทั่งเราได้ยินเสียงหัวเราะของเด็ก เสียงนั้นแผ่วเบาเหมือนลอยมากับสายลม แต่ดังพอให้ทุกคนได้ยินพร้อมกัน ไม่มีบ้าน ไม่มีชุมชน ไม่มีสัญญาณว่ามีใครอยู่แถวนั้น แต่มันกลับมีเสียงเด็กหัวเราะอยู่ในป่าลึก ตูนพยายามหัวเราะกลบเกลื่อน ถามว่าพวกเราได้ยินเหมือนกันไหม ไม่มีใครตอบ แต่ทุกคนรู้ดีว่าได้ยินเหมือนกัน ดาวหน้าซีดลงทันที เธอกำมีดแน่นและพูดเบาๆว่า มันเริ่มแล้ว เราเดินต่อไปท่ามกลางความรู้สึกที่เริ่มไม่ปกติ จนไปพบทางดินแคบๆเส้นหนึ่งที่ไม่มีใน จี พี เอส ทางนั้นดูเหมือนถูกเหยียบย่ำมานาน ทั้งที่รอบข้างยังรกทึบเหมือนป่าดิบที่ไม่ค่อยมีมนุษย์ย่างกราย ก้องพูดเบาๆว่า ทางนี้เหมือนเพิ่งถูกเปิดออกไม่นาน และทันทีที่พวกเราก้าวเข้าไปในเส้นทางนั้น เสียงทุกอย่างในป่าก็ดับวูบลงราวกับมีใครปิดสวิตช์โลกทั้งใบเหมือนถูกปิดปากในเสี้ยววินาทีเดียว เราเดินไปนานจนเริ่มรู้สึกว่าเวลามันช้าลง หรืออาจจะหยุดนิ่งไปแล้วก็ได้ จนในที่สุดก็พบกับซากหมู่บ้านไม้ทั้งหมู่บ้าน ตั้งอยู่กลางป่า บ้านทุกหลังยังอยู่ครบ ประตูไม้เปิดอ้าเหมือนคนในบ้านเพิ่งลุกหนีออกไปเมื่อไม่กี่นาทีก่อน รองเท้าเด็กวางอยู่ที่หน้าบันได หม้อข้าวยังตั้งอยู่บนเตา ทุกอย่างเหมือนเวลาในหมู่บ้านนี้ถูกหยุดไว้ในวินาทีสุดท้าย ก่อนเกิดบางสิ่งที่น่ากลัวเกินจะบรรยาย เมย์เริ่มร้องไห้ เธอบอกว่ามันเหมือนคนทั้งหมู่บ้านกำลังหนีตายจากอะไรบางอย่าง ดาวส่ายหน้าและพูดเสียงสั่นว่า ไม่ใช่หนี แต่ถูกเรียกออกมา ขณะที่เรากำลังยืนมองหมู่บ้านร้างอย่างไม่รู้จะทำอย่างไร เสียงฝีเท้าก็ดังขึ้นจากบ้านหลังสุดท้าย ชายชราร่างผอมสูงในเสื้อผ้าขาดวิ่น เดินออกมาช้าๆ พร้อมรอยยิ้มที่กว้างผิดรูป ใบหน้าของเขาเหี่ยวย่นเหมือนคนอายุเกินร้อยปี แต่ท่าทางกลับดูแข็งแรงเกินวัย ดวงตาทั้งสองข้างดำสนิท ไม่มีตาขาวแม้แต่น้อย เขามองพวกเราทีละคน ก่อนจะพูดด้วยน้ำเสียงแหบพร่าว่า พวกเอ็งหลงทางเหรอ ดาวตะโกนห้ามไม่ให้ตอบ แต่สายไปแล้ว ก้องบอกออกไปว่าเราหลงทางจริงๆ ชายชรายิ้มกว้างขึ้นอย่างน่าขนลุกก่อนจะพูดว่า งั้นก็อยู่กับพวกเราก่อนสิ ทันทีที่ตะวันลับขอบฟ้า บ้านทุกหลังก็เริ่มมีแสงไฟจุดขึ้น เสียงคนเดิน เสียงพูด เสียงเด็กวิ่งเล่นดังขึ้นรอบตัวเรา ทั้งที่ตอนกลางวันมันคือหมู่บ้านร้าง เงาคนปรากฏเต็มทุกซอย แต่ไม่มีใครมีเงาบนพื้น เมกรีดร้องเมื่อเธอเห็นเด็กผู้หญิงคนหนึ่งยืนกลับหัวอยู่บนเพดานบ้าน ดวงตาของเด็กคนนั้นจ้องมาที่เธอโดยไม่กระพริบ ตูนพยายามดึงทุกคนหนีออกจากหมู่บ้าน แต่ทางที่เราเข้ามากลับหายไป เหลือเพียงกำแพงต้นไม้แน่นทึบที่ไม่มีช่องว่างให้ผ่านออกไปได้ ชายชราปรากฏตัวอีกครั้ง คราวนี้มีเงาคนทั้งหมู่บ้านยืนล้อมพวกเราไว้เป็นวงกลม เขาบอกว่า ป่ามอบที่อยู่ให้ ป่ามอบชีวิตให้ แต่ป่าก็ต้องการสิ่งตอบแทนเช่นกัน ดาวทรุดลงกับพื้นทั้งน้ำตา เธอสารภาพว่าป่าแห่งนี้ต้องแลกด้วยชีวิตมนุษย์ทุกๆสิบปี หมู่บ้านเมื่อ สี่สิบ ปีก่อนคือหนึ่งในเครื่องสังเวย และครั้งนี้ก็มาถึงรอบใหม่แล้ว เงาทุกอย่างเริ่มขยับเข้ามาทีละน้อย ความหนาวเย็นแผ่ซ่านเข้าไปถึงกระดูก เหมือนชีวิตกำลังถูกดูดออกไปทีละนิด ชายชราชี้มาที่พวกเราบอกว่า ต้องมีอย่างน้อยสองคนอยู่แทน เสียงกรีดร้องดังระงม ตูนพยายามวิ่งฝ่าวงออกไป แต่เขาก้าวพ้นได้เพียงก้าวเดียว เงาดำทั้งหมดก็พุ่งใส่เขาในพริบตา เสียงกระดูกหักดังสนั่นกลางความเงียบ ร่างของตูนค่อยๆ แบนราบติดกับพื้นเหมือนถูกผืนป่าดูดกลืนเข้าไปต่อหน้าต่อตา เมช็อกจนพูดไม่ออก ก้องทรุดตัวลงกับพื้น ส่วนผมยืนตัวสั่นจนแทบทรงตัวไม่อยู่ ดาวร้องไห้โฮ และตะโกนออกไปว่า เอาฉันแทน ฉันขอแทนพวกเขา เธอก้าวออกไปกลางวงโดยไม่หันกลับมามองพวกเราอีกเลย เงาดำพันรัดร่างเธอ เสียงกระดูกแตกดังแผ่วเบาแต่น่าขนลุก น้ำตาเธอไหลเงียบๆ ก่อนที่เธอจะมองมาทางผมเป็นครั้งสุดท้าย และพูดว่า ถ้าแกออกไปได้ อย่าให้ใครกลับเข้ามาที่นี่อีกนะ จากนั้นร่างของดาวก็สลายเป็นเงาดำอีกหนึ่งตนในหมู่บ้าน ทันใดนั้น พื้นป่าทั้งผืนก็สั่นสะเทือน แนวต้นไม้ตรงหน้าพวกเราแยกออกช้าๆ กลายเป็นทางออก ชายชรายืนมองพวกเราที่เหลือ และพูดเพียงสั้นๆว่า ครบแล้ว ปีนี้ ผม เม และก้อง วิ่งสุดชีวิตโดยไม่หันกลับไปอีกเลย เสียงหัวเราะ เสียงร้องไห้ เสียงเรียกชื่อดังตามหลังมาไม่หยุด เสียงของดาว เสียงของตูน เสียงเด็ก เสียงคนแก่ ทุกเสียงผสมปนเปกันจนแทบจะทำให้สติแตก ผมกัดฟันแน่นจนเลือดไหลในปาก แต่ไม่กล้าหันกลับไปแม้แต่วินาทีเดียว พวกเราหลุดออกจากป่าตอนเช้า สภาพร่างกายเหมือนผ่านการทรมานมาหลายวัน ตำรวจไม่พบหมู่บ้าน ไม่พบทาง ไม่พบแม้แต่ร่องรอยของตูนกับดาว เหตุการณ์ทั้งหมดถูกสรุปว่าเป็นอุบัติเหตุหลงป่า ตูนกับดาวถูกบันทึกว่าเสียชีวิตจากธรรมชาติ แต่หลังจากวันนั้น ผมยังคงได้ยินเสียงดาวเรียกผมทุกคืน เรียกอย่างแผ่วเบาเหมือนยืนอยู่ข้างเตียง สามเดือนต่อมา เมย์เสียชีวิตจากอุบัติเหตุรถชน ก่อนจะเผยแพร่คลิปทั้งหมด หนึ่งสัปดาห์หลังงานศพของเธอ มีพัสดุปริศนาส่งมาถึงผม ภายในคือกล้องของเมย์ ผมเปิดดู memory card แล้วพบคลิปล่าสุดเป็นภาพป่าที่ผมคุ้นเคย เสียงผู้หญิงกระซิบใกล้ไมโครโฟนว่า ครบสิบปีแล้วนะ ถึงเวลาต้องเลือกชุดใหม่แล้ว จากนั้นกล้องก็หันมาที่ใบหน้าของผมเองที่ยืนอยู่กลางป่าลึก ทั้งที่ในความเป็นจริงณตอนนั้น ผมนั่งอยู่คนเดียวในห้องเช่า ผมหันไปมองกระจกตรงหน้า และพบว่าร่างของผมไม่มีเงาสะท้อนอยู่บนพื้น